จริงแล้วสภาวิศวกรก็อยู่ในกำกับของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ในเชิงที่ท่าน
อืม
รัฐมนตรีเป็นนายกสภาพิเศษนะครับ
อืม
ก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ ซึ่งในกรรมการชุดนี้เนี่ยจะแยกเป็น 3 ส่วนนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่ 1 คือส่วนที่วิเคราะห์นะครับ อย่างที่พี่แต้มว่า
อ๋อ
อาคารนี้มันถูกต้องหรือเปล่าในการออกแบบนะครับ
อืมๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการวิเคราะห์นะครับ ส่วนที่2เนี่ยจะเป็นการทบทวนในเรื่องการก่อสร้าง นี่การก่อสร้างเนี่ย วิธีการในการตรวจเนี่ยต้องเป็นเอกสารทั้งหมดยกตัวอย่างเช่น วันนี้เราจะทำอะไร
อืม
ก็จะต้องมี request มาว่าฉันจะทำในนี้นะ
ค่ะ
ตกเย็นก็ report นะครับซึ่งกระบวนการนี้ต้องตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
อันที่ 3 ก็คือเรื่องของวัสดุบ่าย 2วันนี้นะครับ บ่าย 2เมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อบ่ายนี้นะครับ
อืม
ก็มีการเก็บตัวอย่างนะครับ เราเก็บตัวอย่างทั้งเหล็กแล้วก็คอนกรีต
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่เราแยกจากกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่งเขารับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
เราก็จะ test ของเรานะครับ แล้วก็ในกลุ่มที่ 3 ที่เองเนี่ยก็จะเอาผลจากกลุ่มที่ 1 2 แล้วก็ผลการตรวจสอบวัสดุเนี่ยมาทำการประเมินนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราต้องตอบให้ได้นะครับ แล้วอันนี้จะต้องสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่า
ค่ะ
ต้องมั่นใจ งานวิศวกรรมเรา ขอบคุณพี่แต้มนะครับว่า
อืม อืม
ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันมีหลังเดียวที่มีปัญหานะครับ หลังอื่นเนี่ยเรายังแข็งแรงนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจ ในวิศวกรรมเราเนี่ยนะครับก็จะเกิดความเสียหาย
ค่ะ
เกิดความมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ก็จะมีผลกระทบต่อการลงทุนทั้งหมด
ค่ะ